ครับ โอเคนะครับ โอเคอ่ะครับ ก็ขอต้อนรับสู่การแข่งครับ ประจำร้านการ์ตูนพี่พงษ์นะครับ วันนี้ก็จะมาแข่งที่สาขาสองวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่
ลืมวันที่
ไม่รู้จำไม่ได้
ก็เดี๋ยวเรียกวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวประกาศให้ชิงนะครับ
สิบแปดสิบแปดค่ะ
อ่ะสิบแปดคนบอกแล้วโอเค ก็วันนี้รอบชิงไม่อยากจะมาบรรยายเลยครับ เพราะว่าชาโดแข่งกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำตามหน้าที่โอเค ถ้าไงให้เริ่มกันดีกว่านะครับ ก็
ไม่ดูหน้ามันก่อนเหรอ
ดูหน้าเลยอ่ะโอเคโอเคให้ดูหน้าหน่อยครับ ก็ระหว่างน้องกัวหน้าซีดเกี่ยวกับน้องต้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ๊ต้องยิ้มโอเค
ไม่ดูหน้ามันดูหน้า
เริ่มเลยดีกว่าไม่รอช้าครับ ระหว่างที่เขาสับการ์ดกันแล้วก็โฆษณาขายของกันได้นะครับ ก็กล่องนะครับ playmat นะครับ sleeve นะครับการ์ดนะครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับการ์ดนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านการ์ตูนที่พงนะครับ ก็ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ระหว่างที่รอเขาก็วันนี้ทั้งแข่งทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย
สิบ
รู้สึกจะสิบเจ็ด
แปด
สิบเจ็ดหรือสิบแปดสิบแปดคนโอเค
สิบแปด
ก็มีมีวันนี้มีชุบชีวิตด้วยแต่ว่า ซอมบี้ไม่อาจทนทานได้ตายกันหมดนะครับ ก็เหลือเหลือผู้กล้าชาโดว์สองคนที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ ตอนนี้ผู้ชมเขาเขาอยากโดนแล้วครับ เร็วหน่อยครับ <laughs> ไม่เร่งนะรีบๆ ไม่ใช่ โอเค โอเค การต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อ่าข้างๆเข้ามาดูได้นะครับ มาดูได้เชียร์ได้นะครับ แต่ห้ามบอกการ์ดในมือบอกการ์ดในมือนั้นถือถือว่าเป็นการตุกติกนะ
ไปสุก
อันนี้ขอเดาว่าชาโดน่าจะ
เลือก เองจะลงหรือให้พี่ลง
เดาเพื่ออะไรวะ
อ่า
ลงก่อน
มึงก็เห็นว่า
โอเคครับ หาคนเริ่มก่อนนะครับ ยินยอมพร้อมกันทั้งสองฝ่ายก็จะบ่าวเจ้าสาวเอ้ยไม่ใช่นะครับ ทั้งสองฝ่ายเล่นได้
แข่งปะเอาเอาอะไรอะไรอะไรไปเล่น
ทางชาโด
ฮะ
ตอง
ชาโดงคู่
รอย่านสิบสอง
ฟังกู
เรียกว่าอะไร
ชื่อมาเลยก็ได้เฟรม
โด ชาโดกัวกับชาโด
ก็เรียกต้ากลัว
ตา ตากัวนะ เอาแล้ว
เอาละครับ
โอเคครับ
ตัวเริ่มเหมือนกันเด้อ
หมาประจันบาน
จบเทิร์น
เรียกปิดดาวออกมาครับน้องต้า
โลกา
อ่าชื่ออะไรวะโดลินโดลินนะ
โดนตีก่อนครับ
ลงแหวน
โดนไป damage
ข้อ
เอาแล้ว
ทายตัวหลัง
อ้าวเปิดมาก็รีทายกันแล้ว
มาหน้า
ใส่ก่อนได้เปรียบ
เปิดมากระเตะนะครับ แห่ตีรัวๆนะครับน้องต้า
โอ้ย
โอ้
ห้าตัวแล้ว
บูเจ็ดพันนะฮะ มา ถ้ายืนตีจะตีหมื่นหนึ่ง
เก้า
ฟัง
นะครับ
พันตีแวนการ์ด
พี่กัวเหงื่อตกนะครับ
ถ้ายืนตีจะเมื่อยครับ
มือสี่ตีแวนการ์ด
ถ้านั่งตีจะไม่ค่อยเมื่อย ไม่ใช่
ใช่เหรอพี่บอย
เพื่ออะไรเนี่ย
เล่นอะไรกัน
จบเธอกับตากล่อง
ไปบัตรเอา
อ๋อโอ้ยอะไรเหมือนกันด้วยวัดดักเหมือนกันด้วยหน้าหน้าเหมือนกันโอ้ยท่าเดียวกัน
ก็แล้วบัตรเอา ลงมานะ
เหมือนกันทุกอย่าง โอ้ยก๊อปเกรดเอเก๋อลังการ
ไม่ได้
ไม่ใช่
เขาไม่ได้มูลขโมย
เรากับภาพสะท้อนของกันและ
เขาเรียกมูลขโมย
นี่ว่าใช่ใช่
กันนะครับตอนนี้
มูลชัด
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็ฝ่ายตรงข้าม
เก้าพันตีข้างครับ
ไม่เก็บ
นั่นได้กี่ใบครับ
สี่
เก้าพันตีข้างครับ
โนกา
อ่า แต่ว่า
สี่ข้าง
มาคนละแนวมาคนละแนว
สองหมื่นตีไป
โนกา
ผ่านเลย
ฝ่ายน้องกัวครับตัดเลียทิ้งหมดเลยนะฮะน้องตาทำยังไงต่อ
เข้าเทิร์นจั่ว
อะไรนะกลัวกลัวเข้าข้างกลัวเข้าข้าง
ไลท์
กัวเอาข้างฮะ
เออ
ไอ้เหี้ย
สกิลเปโดคาร์บัส
เวโดเวโด
หาการ์ดชาโดว์พาดินลงมาข้างใต้กล่อง
อ่าเริ่มมีลูกเล่นแปลกแตกต่างกันบ้างแล้วนะครับ
เอาละครับ skill ของตัวนี้ครับ
แหมใครใครมันจะเล่นเหมือนกันในทุกทาง
เขาบอกพี่กวางอะไรเรโดเหมือนกัน
โอ้โห
ที่แวน
เปล่า
การเช็คครับ
ฮิว
อ่า
ฮิวได้พลังให้เรียกการ์ด
heal trigger ครับน้องตาเช็คได้ heal ได้ใบที่สอง
ดอพลังข้างจั่ว
โอ้ย
โอ้ ได้ trigger สองใบนะครับ
สองหมื่นตีแวน
ก็ได้กี่ใบครับ
หนึ่งสองหก
อ๋อรอรางวัลการ
อืม
ฝ่ายน้องขัวเช็คได้ดอนะฮะแต่ไม่เช็ค
จบเทิร์นจั่ว
ฝ่ายได้ดอย อีกฝ่าย damage ดอ
ซ้าย
นะครับ
ก็ double ดอ
double draw นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซ้ายปิดครับซ้าย
จากแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
เดบดอนี่
ไม่น่าเกี่ยว
ดอ
นะฮะ
ฮะ
อะไรของมึงอะไรของมึง
อ่าเริ่มมีความแตกต่างเอาแล้ว
ฝั่งนึกกว่าทำอะไรครับอ๋อไซมาดิวครับ
มาดิวกันเถอะ
สวัสดีครับ
มาดิว
มาเดี๋ยว น้องหยดน้ำ
อ่า ตีค่าทำไงครับ
รู้สึกว่ามือสั่นกันทั้งคู่นะครับ
ปล่อย
สองหกครับ
อาอากาศหนาวครับ
โนการ์ด
เกียร์สี่ไม่กล้าคีครับ
ที่แหวนเรียครับ
อือหือ และโดนไปสองดอกครับ ที่เข้า trigger ของน้อง
เออ
สิบสี่ครับ
ตัวฮะ
ป้องกันห้าพัน
ผ่าน
เข้าเทิร์นจั่ว
เอาเลยครับ ชาโดน้องต้า บุกบ้างเลยครับทำไงต่อครับ
น้องตาบอกขอเคล็ดแป๊บ
ไต
เอาแล้วครับ
นะครับน้องตาสไตล์ฮะ ทิ้ง
หมื่น
อาบิกกับปีกดำนะฮะ
สองสี่หกแปดกันได้ไปกี่ใบครับ
สี่เดียว
จะเอาอะไรลงดีครับน้องต้าอ้าวตัวอะไรเอ่ย
เออมัน มันชื่อรีเวนเจอร์
รีเวนเจอร์สักอย่างฮะเกียรติสี่ฮะ
จำชื่อไม่ได้ชื่อเยอะมาก
คิวตีข้าง
เรเวนแนนป่ะ
อะไรสักอย่างรีเวนเจอร์นะฮะ
อ่าอ่าโอเค
แดกรูเลอร์เลยแบบนั้น
เรียคอ บวกสามพัน
เออ
อ้าวลงมา
มาจาก skill ของดักเลอร์เรเวนแนนครับ พลังเลยบวกด้วย
ตอนที่คอลงมาบวกสามพัน
ดักเลอร์เรเวนแนนอ๋อ
ตีแวนการ์ดสองหมื่นหก
สองหมื่นหก
ดีครับบวกสามพันนะครับของเก้าทิ้ง
พีจีนะฮะ ทิ้ง heal trigger ครับหนึ่งบอร์ดสองบอร์ด
เช็ค เช็คเทิร์น เฟิร์สคิ
ได้คีครับ
ตาให้เรียฝั่งนี้สิบสี่สองคีตีแวนการ์ด
ส่งให้
หนึ่งหมื่นตีเลีย
อื้อหือ
เอาละครับ ตัดเลียเหมือนกันนะฮะ
ไม่มีใครยอมใคร มันมันคนนี้มัน
อีเกียนครับ
ตอนนี้สาม damage เท่า
เล่นไปกี่ใบครับ
แล้วกดลีเจียน
หนึ่งสองสามสี่
มันจะเมื่อย
แล้ว
ห้าหก
พี่
ฮิวฮิว
หกใบ
ใครอะ
เจสาม
ไปดู
อาบิท
มีเวลาให้อีกห้านาที
ใครใครสอนใครอะ
และ ทำไงต่อครับน้องขัว
อ่ามีเวลาแข่งอีกห้านาทีครับ <laughs> ไม่ใช่
นะครับ อ่า แล้วเกรดสอง
เมื่อยเดี๋ยวเด็บจะกินแล้วพี่
อ๋อนี่คือเมื่อยนะฮะ คน
เมื่อยนะครับ
ตากล้องเมื่อย
น้องผิงตากล้องสวยๆฮะ เริ่มเมื่อยครับจุดนี้
แป๊บนึงขอเล่นขอดูก่อน งงมาหน้าอยู่มาหน้า
เด็กนินจานี่เก่งสุดก็ตัวเอ็กซีของมันนี่แหละกับวิชานินจา
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
เอาละครับ น้องกัวคอลตัวตีมือลงมา ขอตัวเบรกไว้
สิบห้าตีแวน
อ่า
กันมือ
ที่เอ็ดตีแวน
การหนึ่งมือครับ
สองหมื่นสองครับ
อืม
โนกา
เอาละครับ น้องตาไม่กาดครับ
อืมโอเค
ไม่มีทิกเกอร์
โดนหนึ่ง damage ครับ
เยอะบิดครับ
สี่
counter blast สอง
สองสอง
กินสาม
พีจี
และลุกขึ้นมาตี
ผ่าน
ก็เทิร์นจบ
trigger ไม่ขึ้นเลยครับน้องกัวอ้าวน้องตาทำไง
มือ
จะสวนเลยไหม
สองสี่หกแปดเก้า
เอาละครับทำการสวนครับ
มาละไอเคมาละ
เคเจอไอเค
ไอเคเลยเคแล้วครับ
โอเคโอเค โอ้
สกิล
กลับไหมครับ
ตอนนี้ฝั่งชาโดพี่กัวทำการเช็คดอกนะครับ
จะดูเพื่อความเอ่อ
เขาได้คำนวณเกมถูกนะฮะ
มั่นใจ อ่าเพื่อ ความขอปลอดภัยไว้ก่อน
สิบหนึ่งมี
เก็บฮิวขี้ครับฮิวฮิวเอ้ยฮิว
มี
ฮิวสองขี้หนึ่งและเรียกคู่ลงมาเจียน
ให้หนึ่งใบไหมครับ
ตีหมื่นหก
ให้หนึ่งหมื่นครับ
สองอืมสองหมื่นสองตีแวนการ์ด
เข้าอยู่พลังแวน
เข้าบ้านสอง
เมมจะเต็มแล้วพี่บอล
อีกการปักปัก
สาม ลุกสองหมื่นสองตี
พี่บอล เมมจะเต็มแล้ว
รีบหน่อยนะครับรีบหน่อยครับ เวลาเวลาเวลาใกล้ไม่ไม่ใช่
มิดครับ
เซฟ
ปัก
มันควรจะเร็วกว่านี้
โอ้
จบแล้วครับไม่บิดครับ
นี่ยื้อนะคู่อื้อหือ
โหสุดยอดครับ
บิดเจีย
ยื้อฉันยื้อไม่ให้เธอจากไป
รีบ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 
อืม เจียนอีกแล้ว
ดูพี่บอล
ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ
เอาวะ
ผมรู้เลยชาโดชนะแน่นอน
รู้เลยครับ แน่นอนครับชาโดไม่อือหือ
ฮะ ชาโดนะปะโถเอ้ย
ชาโดน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ตานี้นี่
เอาสตันเลยมา
นะครับ
เอาไปปิดคลิป เอาไปด้วยชาโดชนะ
ยังไงชาโดก็ชนะครับตอนนี้
นะฮะ ครับผม
อ๋อไม่ได้ง่ายด้วย
โหลงมาหงายแดมนั่นเนี่ยครับบัตเตอร์ดาร์กไงล่ะ
แล้วก็มีชาโดชาโดน่าจะแพ้ ชาโดชาโดน่าแพ้
ชาโดก็แพ้
ยังไงชาโดก็มันเพื่ออะไรเนี่ย
เออ
พี่บอล
ไม่ว่าจะทายว่าใครชนะก็ถูกทั้งหมด
อีกนาทีเดียว
อีกนาทีเดียวนะครับเวลาใกล้หมดแล้วเราจะได้
นะฮะ หรือใครแพ้
ทายว่าใครแพ้ใครชนะก็ถูกหมด
ถูกหมดครับ
หมดกี่แวน
ป้องกันมือ
สองแปด
ไม่ป้องกัน โอ้ย ที่พลังแหวน
สองสอง
เข้า
เกาหลังข้างตัวที่แวนพลังข้าง
โอ้ย
อืม
โอเคครับ น้องกัวชนะนะครับ
โอ้
บ๊ายบายครับไม่หมดแล้ว.
ครับผม